สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่ในพระธรรมเนหะมีย์นะครับบทที่สิบสามนะครับข้อที่สิบห้าจนถึงข้อที่ยี่สิบสอง พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เนหะมีย์เองนั้นได้มารื้อฟื้นนะครับและปฏิรูปเรื่องของวันสะบาโตใหม่ นะครับเนื่องจาก สิ่งที่เนหะมีย์เองนั้นเนี่ยได้เห็นนะครับประชาชนอิสราเอลนะครับแล้วก็ พวกที่มาค้าขายเนี่ยเขาเองนั้นได้ทำในสิ่งที่ต้องห้ามในวันสะบาโตเพราะว่าวันสะบาโตเป็นวันที่พวกเขาเองนั้นจะต้องหยุดเว้นจากการงานทั้งหลายเพื่อที่จะใช้เวลาในการพักสงบกับพระเจ้าใช้เวลาในการแสวงหาพระเจ้าใช้เวลาในการอธิษฐานกับพระเจ้า แต่พวกเขาเองนั้นสนใจกับเรื่องของอะไรครับความปากท้องความเป็นอยู่มากกว่าสนใจในเรื่องของชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่พวกเขาเองนั้นจะใช้เวลาอยู่กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นเองนั้นเนี่ยเนหะมีย์เองนั้นได้จัดการสิ่งเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดนะเนหะมีย์เองนั้นเตือนนะข้าราชการเตือนผู้ใหญ่ในเวลานั้นและเนหะมีย์เองนั้นเนี่ยได้เตือนประชาชนและพร้อมกับคนต่างชาติที่อาจจะยังไม่ได้เข้าใจถึงเรื่องนี้หรือไม่รู้เรื่องนี้ <coughs> เนหะมีย์เองนั้นได้เตือนครั้งสองครั้งและหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเนหะมีย์เองนั้นก็ปฏิรูปและเพื่อที่จะทำให้ชนชาติอิสราเอลเองนั้นเนี่ยได้อยู่ในทางที่ถูกต้องและดำเนินชีวิตเป็นที่ชอบในสายพระเนตรของพระเจ้าและระมัดระวังชีวิตที่จะ ดำเนินตามความจริงแห่งพระวจนะของพระองค์พี่น้องครับเหตุการณ์สิ่งที่เกิดขึ้น เราเองนั้นเนี่ย เราเห็นความจริงจังของเนหะมีย์ที่จะดำเนินชีวิตอย่างเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าดำเนินชีวิตอย่างสัตย์ซื่อตรงตามความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าและไม่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่นอกเหนือจากพระดำรัสของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเองสิ่งที่เราเองนั้นได้ข้อคิดกับ <coughs> กับเรื่องราวนี้ก็คือว่าสำหรับชีวิตของคริสเตียนเองนั้นเราต้องเป็นชีวิตที่จริงจังกับพระเจ้าจริงใจจริงจังและดำเนินชีวิตตามความจริงแห่งพระวจนะของพระองค์ไม่ได้ มีแรงจูงใจอื่นใดนอกจากที่จะถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าชีวิตคริสเตียนเราต้องตระหนักว่าหลายครั้งเองนั้นสิ่งที่จะเข้ามาล่อลวงเราเองนั้นเนี่ยให้ออกห่างจากทางของพระเจ้าก็คือในเรื่องของเนื้อหนัง ในเรื่องของปากท้องความเป็นอยู่โดยเฉพาะและมีอีกเรื่องนึงคือเรื่องของการใช้เหตุผลจอมปลอมต่างๆเพื่อที่จะทำให้ตนเองนั้น ได้ในสิ่งที่ตัวเองนั้นปรารถนาในฝ่ายเนื้อหนังแต่ไม่ได้เห็นความสำคัญหรือเห็นคุณค่าของชีวิตฝ่ายวิญญาณในการใกล้ชิดพระเจ้าในการติดสนิทกับพระเจ้าหนุนใจพี่น้องนะครับชีวิตของเราเองนั้นเป็นชีวิตที่ได้มาเชื่อในพระเยซูคริสต์เราเป็นคริสเตียนเราได้รับการทรงไถ่จากพระเจ้าเราได้รับความรอดแล้วแต่เราไม่ได้ได้รับความรอดมาเพื่อที่เราเองนั้นจะดำเนินชีวิตอยู่ในความบาปต่อไปแต่เราได้รับความรอดมาเพื่อชีวิตของเราเองนั้นจะไม่ได้เดินบนเส้นทางแห่งความบาปอีกต่อไปเพราะฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับให้เราเองนั้นระมัดระวังความคิดของเราระมัดระวังท่าทีภายในจิตใจของเราเพื่อที่เราเองนั้นจะใช้ชีวิตของเราเองนั้นเนี่ยไปที่ถวายเกียรติพระเจ้าและดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระองค์ตลอดวันคืนในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเองและนี่คือสิ่งที่เราเห็นความโปรดปรานของพระเจ้าและเราเห็นความรักอันมั่นคงของพระเจ้าที่จะสำแดงผ่านชีวิตของเราแน่นอนครับพระเจ้าเองนั้นเป็นพระเจ้าที่รักเราแต่ในขณะเดียวกันพระความรักของพระเจ้าก็จะไม่ปล่อยให้เราเองนั้นอยู่ในความบาปความรักของพระเจ้าเองนั้นจะตีสอนเราเมื่อเราเองนั้นเนี่ยได้กระทำบาปต่อพระเจ้าแต่เมื่อเรากลับใจหันกลับมาหาพระองค์และดำเนินชีวิตและมีความตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตตามความจริงของพระองค์พระองค์เองนั้นก็จะทรงโปรดแสดงความรักอันมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเราพระองค์จะนำหน้าเราพระองค์จะปกป้องเราพระองค์จะคุ้มครองชีวิตของเราพระองค์จะเลี้ยงดูชีวิตของเรานะเมื่อเราเองนั้นมอบชีวิตมอบหัวใจของเราเองนั้นให้กับพระเจ้านะครับด้วยความยำเกรงพระเจ้าด้วยชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้าด้วยชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้าเพราะฉะนั้นเองขอพระเจ้าอำนวยพรอยู่ในชีวิตของพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เราจะรักษาชีวิตของเราดำเนินตามความจริงของพระเจ้าและทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองนั้นพอใจขอพระเจ้าอำนวยพรชีวิตของพี่น้องครับ